สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นจะเสนอเมนู ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่หมูหมักค่ะ เรามาชมกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็เอากระเทียมลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ ตามไปด้วยหมูหมักค่ะ หมูนี่เราหมักเองนะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมงค่ะ มิ้นถึงเอามาผัดซีอิ๊วค่ะ ถ้าไม่หมักจะไม่อร่อยค่ะ เราต้องหมักทิ้งไว้สักสองชั่วโมงนะคะ ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย แล้วก็ใส่ไข่ไปสักหนึ่งใบค่ะ ให้หมูนุ่มๆค่ะ หมูหมักนี่เป็นสูตรของที่บ้านเองนะคะ พี่ๆท่านอื่นหมักสูตรไหนก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะพอหมูได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอาไข่มาใส่ได้เลยค่ะ มิ้นใช้ไข่สามฟองค่ะ กับเส้นหมี่หนึ่งห่อนะคะ พอไข่เซ็ตตัวเราก็กลับอีกข้างได้เลยค่ะ หรือใครชอบแบบขยี้ขยี้ก็ขยี้ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ ถ้าบางท่านชอบเป็นไข่เป็นก้อนก็ไม่ต้องขยี้มากนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เอาเส้นหมี่ที่เราคลุกซีอิ๊วดำไว้ลงเลยค่ะ คนกลับไปกลับมานะคะ ระวังติดกระทะนะคะ ใช้ไฟกลางๆค่ะ ไม่ต้องไฟแรงมากค่ะ เดี๋ยวเส้นหมี่เราจะไหม้ไม่น่าทานค่ะตอนต่อไปนะคะ เอาคะน้าที่เราหั่นไว้ค่ะ เอาตัวก้านใส่ก่อนเลยค่ะ เพราะตัวก้านจะแข็งค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ ปรุงรสชาติได้เลยค่ะ ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวหรือว่าน้ำปลาก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผงนัวนิดหน่อยค่ะ หรือว่าใครจะปรุงใส่พริกป่นไปเลยก็ได้นะคะ พริกป่นจะใส่ที่หลังก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ ที่บ้านมิ้นผัดนะคะ จะใส่พริกป่นไปเลยค่ะ เวลาทานไม่ต้องมานั่งปรุงอีกเลยค่ะ เอาแบบผัดเสร็จแล้วทานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ใบคะน้าที่เหลืออยู่เลยค่ะ สุดท้ายเลยค่ะ ลงไปผัดแป๊บเดียวเอาขึ้นได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่หมูหมักของเรา หน้าตาน่าทานมากๆค่ะ เพื่อนๆพี่ๆไปลองทำทานดูนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมคลิปให้มิ้นนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ